สวัสดีค่ะเพื่อนๆของยายจ้าวันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายแกง ปลาดุกจ้าใส่ หน่อไม้นะคะ ใส่กะทิด้วยค่ะ เครื่องยายก็ตำใส่นะคะ ถ้าไม่ตำใส่มันไม่อร่อยนี่โหระพาอาย นางรักจ้าใส่นางรักนะคะ สูตรของยายยายก็ชอบใส่นางรักค่ะ ขอบคุณค่ะ ทุกกำลังใจที่ติดตามยายมาตลอดนะคะ ไม่รู้ว่าจะขอบคุณแบบไหนค่ะ ขอบคุณค่ะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะคะเป็นกำลังใจจะได้ทำคลิปต่อไปจะได้ผ่านเร็วๆค่ะ หอมมากค่ะ ปลาดุกก็หลายตัวนะคะ หอมมากค่ะ ยายก็ตำเครื่องใส่ทุกอย่างจ้ะมีพริกกระเทียมหอม ไม่ใช่กระเทียมและเกลือตะไคร้ข่านะคะ กระเทียมก็ใส่เยอะๆหน่อยจ้ะ จะได้หอม หอมกะทินะคะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณอย่างสูงนะคะ สุกแล้วนะคะหอมมากค่ะ เพื่อนๆมีโอกาสก็แวะมา ที่บ้านยายก็ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเป็นกำลังใจมากค่ะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ก็กดติดตามให้ยายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า